อี เอ็ม ที่เราหมักไว้แล้วเนี่ย เราจะหมักไว้นานเท่าไหร่ก็ได้ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือช่วงระยะเวลา สิบห้า วันถึง หนึ่ง เดือนเนี่ย หมักได้ดีที่สุด ให้สังเกตดูนะ ว่า อี เอ็ม ที่เราหมักไว้แล้วเนี่ย มันจะมีฝ้าตลอด เก็บไว้นานเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร ถ้ามันมีกลิ่นเหม็นเราก็เพิ่มน้ำหนัก น้ำหนักในที่นี้ก็คือ เพิ่มจุลินทรีย์ เพิ่มกากน้ำตาลเข้าไป ให้โมเลกุลมันทำงาน ฝ้าพวกนี้มันเป็นจุลินทรีย์ พวกกลุ่มยีสต์ กลุ่มแลคติก กลุ่มแลคโตบาซิลลัส และกลุ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็อยู่ในนี้แหละ เราสามารถเอาไปใช้ได้ และเอาไม่จำเป็นจะต้องไป ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไม่ต้องไปเสียเวลา เอาไปตากแดด ต้องไปเขย่าขวด เราจะขยายต่อ อี เอ็ม ที่เราหมักไปแล้วเนี่ย เราเอามา บรรจุใส่ขวดไว้ ถังนี้ถังถังนี้ถังนี้สามสิบลิตรนะสามสิบลิตรเราใช้ อี เอ็ม หนึ่งลิตร กากน้ำตาลหนึ่งลิตร แล้วก็ อาจจะเป็นซูเปอร์เอ็มหรือเนเจอร์แคร์ก็ได้ แต่ตอนนี้เรา เราทำหมักเอง เราใช้ซูเปอร์ โบกาชิ จริงๆขนาดนี้นะ ถ้าเราไปผสมน้ำสัก สักห้าสิบลิตร ขนาดนี้เอาไปผสมน้ำสักห้าสิบลิตรเนี่ย เอาไปแช่ท่อนมันได้ แช่ท่อนมันประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็เอาไปปลูก ทำปุ๋ยหมักก็ได้ ทำแช่ท่อนมันก็ดี จุลินทรีย์ในกลุ่มนี้ เราใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อสามสิบในการหมัก เพราะถังนี้ถังสามสิบลิตร ถังถังสามสิบลิตร เราใช้ ในการหมัก ทำให้มันมีความเข้มข้นมาก บางคนที่หมักในถังสองร้อยลิตรมันอาจจะความเข้มข้นมันอาจจะไม่ มันอาจจะเจือจางบ้าง แต่สามสิบลิตรนี่เข้มข้นมาก เราเติมให้เต็มเลยไม่ให้มีช่องอากาศ แล้วปิดฝาให้สนิท นี่แหละครับหนึ่งลิตรเนี่ย เราเอาไปทำแจกได้ ขายได้ ไปขายสักขวดละห้าสิบบาทก็ขายได้ เราสามารถเอาไปขยายต่อได้อีกนะ ถ้าเราจะนำไปขยายต่อเนี่ย เรานำไปขยายต่อให้ใช้ ให้ใช้รุ่นเดียวพอ เอาเอามา ใส่ สักครึ่งแก้ว ครึ่งแก้วก็พอ ใส่ในน้ำเปล่า ใส่ครึ่งแก้ว แล้วก็ใส่กากน้ำตาล ใส่กากน้ำตาลสักสอง อ่า สองถึงสี่ก็ได้ สองก็ได้สามก็ได้สี่ก็ได้ไม่เป็นไร แต่ที่ดีที่สุดก็คือถ้าเราไปใช้เพื่อการเกษตรนะ เราใช้สี่ สี่ฝา ใช้สี่ฝาแล้วก็ เขย่ากากน้ำตาล ทิมนอนก้น เขย่ากากน้ำตาล หลังจากนั้น เราก็ไปเติมน้ำให้เต็ม พยายามใช้ น้ำบ่อน้ำบาดาล น้ำที่ ไม่มีคลอรีนนะ ปิดฝาให้สนิทอันนี้คือ รุ่นหลาน เราทำรุ่นลูกให้เป็นรุ่นหลานได้แล้ว ใช่ไหม อันนี้คือรุ่นลูก อันนี้คือรุ่นลูก อันนี้คือรุ่นหลานเอาไปเนี่ย รุ่นหลานหมักไว้ประมาณสักเจ็ดวันเอาไปใช้ได้เลย หมักไว้เจ็ดวันเอาไปใช้ได้เลย เอาไปใช้ในนาข้าวได้ดี นะเพราะว่าเรา เราใช้ปริมาณมากเราก็ใช้ในนาข้าว หรือในในสวนในสวนยางสวนมันสวนทุเรียน สวน ทุกอย่างที่เป็นสวนพืชผักสวนครัวได้หมดเลย ให้เราใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อห้าสิบ หนึ่งต่อร้อยก็ได้ส่วนตัวหัวตัวนี้เราเอาไปใช้ทำเป็นปุ๋ยหมักก็ได้ นะเราเอาไปใช้ทำเป็นปุ๋ยหมัก อันนี้ตัวแม่ เห็นไหมว่า อี เอ็ม หนึ่งลิตรเนี่ย มันไม่สิ้นเปลืองเราสามารถที่เอาไปขยายแต่ขยายให้รุ่นลูกก็พอนะ ถ้ารุ่นหลานต่อไปเนี่ย มันจะไม่ค่อยดีแล้วจุลินทรีย์บางตัวมันเริ่มอ่อนแอจุลินทรีย์มันเริ่มลดน้อยลงอ่อนแอลงตัวเล็กลงเพราะฉะนั้นเราเอาตัวนี้ เอาแค่รุ่นลูกรุ่นหลานเพียงเพียงแค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว สลับกันนำไปใช้